ธุรกิจเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะที่ร้านก็โดนระเบิด ย้ายร้านก็อยู่ที่นี่จนถึงตอนนี้อบดั้งเดิมครับอบถ่านสิ่งแรก ๆที่ผมทำคือการทำออนไลน์ พยายามลงทุกวันต้องขอบคุณ TikTok นะ รู้สึกว่าผลตอบรับดีขึ้น
ตั้งแต่น้องลิซ่าทำ เอ็ม วี ขึ้นมา ช่วยกระตุ้นไหม
ผมนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับคือนั่งตอบคอมเมนต์ลูกค้า รุ่นอากงของอากงมาหาบเล่ขายใบชาตามปี๊บอยู่ในย่านเยาวราชเนี่ยแหละครับธุรกิจก็ขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ราบรื่นครับมันก็มีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาให้คนเก่าๆครับเขาได้ตัดสินใจแล้วก็ก้าวข้ามมันไปวันหนึ่งเราจะตัดสินใจที่จะเข้ามามาบอกว่าคิดดีแล้วเหรอ เพราะว่าเขาอยู่มาแล้วเขารู้ว่าการทำธุรกิจดิ้นรนขนาดไหนอะไรผมโตมากับกองใบชาเราก็อยากตอบแทนสิ่งนี้ให้ดีตัดสินใจถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ตอนนี้ก็กลับตัวก็ไม่ได้ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเขาจะเก่งทางด้านวิชาการทำชาแล้วก็วิธีการดูแลลูกค้าจะต้อง loyalty กับเขาเรามองว่าร้านเราเนี่ยยังไม่มีออนไลน์เลยดังนั้นสิ่งแรกๆที่ผมทำคือการทำออนไลน์พยายามลงทุกวันต้องขอบคุณ TikTok นะรู้สึกว่าผลตอบรับดีขึ้นมีแม้กระทั่งลูกค้าเนี่ยเอาวิดีโอมือถือมาถ่ายพี่ที่ร้านว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่าคะหลักๆเราก็แค่เล่าสิ่งที่เรามีว่ารสชาติเป็นยังไงชงออกมาเป็นยังไงเราก็มีการส่งที่เป็นออเดอร์ออนไลน์ product เราเนี่ยเราจะมีชาจีนหลักๆแล้วผมจะอบด้วยวิธีการแบบดั้งเดิมอบถ่านผมจะใช้รสชาติแบบเยาวราชดั้งเดิมครับมันจะหอมนุ่มนวลกลมกล่อมนั่นคือชาจีนแล้วก็มีชาไทยที่ชงใส่นมหรือชงเป็นชาเย็นที่เราทำมาร่วมแปดสิบปีครับชาพรีเมียมที่ตอนนี้ขายดีมากก็จริงๆเนี่ยเรามีอบหลายแบบเลยแล้วแต่สูตรแต่ตัวผมอ่ะก็ชอบนะมันค่อนข้าง unique ลูกค้าเราชอบในแบบนี้เราไม่ทรยศต่อตัวเราไม่ทรยศลูกค้าเรานำเสนอในแบบนี้นี่คือแบรนด์เราเราขายให้ภัตตาคารอยู่แล้วโรงงานคาเฟ่ต่างๆเพราะว่าเราเป็นเหมือนโรงงานที่ผลิตชา มันเกิดจาก pain point เว้นเราเองเนี่ยเราไปซื้อร้านของที่มันเข้าใจยากๆหน่อยครับเราไม่รู้ว่าจะคุยกับเขายังไงว่าเราเกรงใจที่จะถามเขาเยอะๆแล้วก็เลยพยายามหาอะไรที่แบบคนเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วเข้าถึงสินค้าเราได้ง่ายขึ้นเราก็เลยทำออกมาเป็นเมนูพวกนี้ครับมีทั้งราคาพอคำบรรยายรสชาติในแต่ละตัวมีหมดเลย ผมว่าน้องเขาช่วยอยู่แล้วนะช่วยทั้งเยาวราชเลยนะต้องขอบคุณเขาเราก็ใช้จุดนั้นเนาะมาทำวิดีโอ TikTok คลิปวิดีโอนั้นก็มีคนเข้ามาดูหลายหมื่นอยู่ผมก็ทำเกมว่าเออใครเห็นป้ายร้านนะใน เอ็ม วี ลิซ่านะรับรางวัลทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นเกาะกระแสไป เราก็ยังต้องรักษาในคุณภาพทำเพื่อให้สินค้าออกมาตอบโจทย์ต้องดูวัตถุดิบลายกล่องเลยผมผมก็ผมหงอกมากขึ้นเรื่อยๆเราแบบอยากจะทำร้านเราเป็นได้อย่างมนนมสดทำไมวันนี้เรามีร้านขนมปังเยอะแยะอะไรเงี้ยคนถึงยังเข้ามนนมสดอยู่ผมรู้สึกว่าเรามีของดีอยู่เราแค่อยากจะ present ของของเราให้เข้าถึงคนมากขึ้นแล้วเราจะรอเขาเข้ามาหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาตัวเราไปให้เขาเห็นผมว่านะคนรุ่นปัจจุบันกับรุ่นก่อนจะต้องมีความ trust กันประมาณหนึ่งเราโตมากับ Facebook เขาที่โตมากับไม่มีมือถือการขายของเดินไปหาลูกค้ามันไม่ใช่ว่าจะต้องพลิกมือเปลี่ยนแต่เราเสริมเข้าไปได้ยังไงทำให้การต่อยอดธุรกิจเนี่ยมันไปได้ ร้านชาตราสิงห์นะครับประสบการณ์ร้อยปีการันตีคุณภาพ มองหาชาแบบไหนอยู่ถามมาทักแชทมาก็ได้ครับ